ครับผมหลังจากตะกี้ที่เราบดนะครับบดกาแฟออกมาแล้วจากเครื่อง 500N นะครับ ก็จะเห็นความละเอียด ของกาแฟที่อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งความละเอียดสามารถปรับได้นะครับ เยอะน้อยละเอียดมากละเอียดน้อยนะครับ ทางด้านหน้าของเครื่องนะครับ แล้วก็ทีนี้เราจะมาดูเรื่องของการสกัดจากเครื่อง machine นะครับ ตัวนี้ก็จะมีรหัส CRM 2601 นะครับ ก็
3601 ครับ
ตัวนี้นะครับก็จะ ทำกาแฟได้ดีเลยนะครับ เป็นช็อตที่กำหนดช็อตมาแล้ว 25 วิจากโรงงานนะครับ ก็คือเครื่องกาแฟที่เขาตั้งมาให้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่เนื้อกาแฟ ลงไปนะครับ ในสกู๊ปที่เป็น double shot ก็ใส่ประมาณ 2 ช้อนนะครับ 2 ช้อน 2 ช้อน แล้วก็ใช้ tamper นะครับ เกลี่ยกาแฟกด ให้แน่น ทีนี้ก็ กดน้ำออกจากเครื่องก่อนนะครับสักนิดนึง flushing หัวชงนะครับ test ระบบน้ำก่อนที่จะใส่ตัวด้ามที่มีเนื้อกาแฟเข้าไป ปึ๊บนะครับ ทีนี้เราก็กดแล้วก็ปล่อยเครื่องทำงานเลยครับ เครื่องตัวนี้จะทำงานนะครับ เป็นการตั้งอัตโนมัติ 25 วินะครับ ก็จะสกัดกาแฟได้ข้นนะครับ จะเห็น กาแฟที่ออกมานะครับ เป็นน้ำข้นๆนะครับ มีความเข้มข้น เครื่องก็ทำการตัดนะครับ ก็คือหยุดในการ ทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้สามารถตั้งเวลาได้นะครับ แล้วก็กาแฟที่มีความข้น ก็สนใจนะครับตัวนี้ CRM 3601 นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องบดนะครับ รหัส 500N นะครับ สอบถามเข้ามาที่ทางร้านได้ ขอบคุณครับ